เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะจะพาไปแลของกอรมนกันบ้างนะคะเขามีการปรับเปลี่ยนบทบาทให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนค่ะเขามีการปรับบทบาทและก็ภารกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันรายละเอียดเป็นผืนติดตามได้จากรายงานค่ะ
หนึ่งในเสียงเรียกร้องจากฝ่ายค้านที่มีต่อรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา คือการขอให้ยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน โดยอ้างว่าเป็นหน่วยงานที่มีการทำงานซ้ำซ้อนทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณของรัฐ แต่ต้องทราบกันก่อนว่ากอรมน แปรสภาพมาจากกองอำนวยการป้องกันและปราบปรามคอมมิวนิสต์ ซึ่งตั้งขึ้นมาในช่วงสงครามเย็น เพื่อประสานงานปฏิบัติการต่อต้านคอมมิวนิสต์ทั่วประเทศ ต่อมาภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์ลดน้อยลง จึงมีการปรับปรุงโครงสร้างและบทบาทเรื่อยมา โดยเน้นไปที่ภารกิจด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติด การจัดระเบียบและเสริมความมั่นคงชายแดน การพัฒนาเพื่อความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ การแก้ปัญหาชนกลุ่มน้อยและผู้หลบหนีเข้าเมือง การแก้ปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันสภาพภัยคุกคามของโลกและประเทศไทยก็เปลี่ยนไปเช่นกัน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี จึงยังเห็นความจำเป็นในการคงอยู่ของกอรมน พร้อมยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายในการยุบกอรมนในการหาเสียง และไม่อยู่ในนโยบายที่ได้แถลงต่อรัฐสภา แต่พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลต้องการทำกองทัพให้ทันสมัย สอดคล้องกับความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น โดยรัฐบาลตระหนักดีว่าบทบาทของกอรมนในการปราบปรามศัตรูของรัฐในยุคสงครามเย็นจบลงแล้ว แต่กอรมนเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงทางประชาธิปไตย ปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชน และในยามวิกฤตก็พร้อมช่วยเสริมความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประชาชนด้วย จึงจะมีการปรับบทบาทไปสู่การพัฒนามากขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วบทบาทของกอรมนเนี่ยนอกเหนือจากการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแล้ว ซึ่งเราได้ขอความกรุณาจากทางด้านกองทัพและกอรมนแล้วว่าเราต้องช่วยกันพัฒนาในเชิงรุก
ซึ่งท่าทีของนายกรัฐมนตรีก็สอดคล้องกับนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ระบุว่าจะมีการปรับภารกิจและกำลังพลให้กระชับไม่ซับซ้อน และเมื่อปรับแล้วระยะหนึ่งก็จะต้องติดตามผลรวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก่อนนำมาทบทวนภารกิจอีกครั้ง
ก็นโยบายของพรรคก็ชัดเจนว่าเราไม่ยุบแต่ว่าเราก็อาจจะปรับเรื่องภารกิจปรับเรื่องกำลังคนให้มันกระชับไม่ทับซ้อนเมื่อปรับแล้วเนี่ยก็ดูไปข้างหน้าอีกระยะหนึ่งถ้ามันบริบทมันเปลี่ยนไปแล้วภารกิจเราไม่สอดคล้องจะยุบจะยับค่อยว่ากัน
สำหรับการปรับบทบาทของกอรมนได้เริ่มขึ้นแล้วด้วยการประสานงานระหว่างเหล่าทัพกับกรมธนารักษ์เพื่อส่งมอบพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์บริเวณอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีกว่า 9,000 ไร่ให้ประชาชนเช่าใช้ประโยชน์เพื่อยกระดับความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพให้กับประชาชน อีกทั้งยังมีส่วนร่วมบริหารจัดการคนไร้บ้านในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการทำให้ทหารเข้ามามีส่วนในการพัฒนาประเทศ ตั้งแต่ระดับรากฐานมากขึ้น ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน
ก็ถือว่าจะได้ทราบมากขึ้นและหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่ารัฐบาลชุดเนี้ยเขายุบกอ.รมน.มาแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ แต่ว่า
ไม่นะเขาไม่ได้ยุบกอ.รมน.นะคะเป็นเพียงแค่การที่จะปรับบทบาทภารกิจให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่สำคัญปรับเปลี่ยนบทบาทไม่ใช่ว่าจะปรับเปลี่ยนทันทีทันใด
ค่ะ ถูกต้อง ไปเลยต้องคอยเป็นคอยไปใช่แหละนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไป นะคะ
สำคัญเลยตอนนี้อย่างที่คุณนี่แฟนข่าวของเราก็มีการบอกนะว่ากอ.ร.ม.น.เนี่ยยังคงมีความสำคัญนะยังไงก็ต้องมีค่ะเพราะมีความสำคัญมาก
ทหารก็ยังจำเป็นต้องมีในพื้นที่
ตำรวจก็เหมือนกันนะคะ
ใช่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ากอ.รมน.ภาค 4ส่วนหน้าในพื้นที่เนี่ยก็คอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเราเองก็สามารถรวมกันเป็นหูเป็นตารวมกับเจ้าหน้าที่ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม